พาชมรายละเอียดยางของ Lenso D หนึ่ง S P นะครับ จาก Eco Sticker นะครับก็จะอยู่ที่ rank C ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันครับ การวิ่งบนถนนเปียกนั้นอยู่ใน rank E ครับ และก็เรื่องของเสียงนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เดซิเบล ถามว่าดังไหม ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังคงรับได้นะครับ แต่ถ้าเทียบกับยาง เอช ที อื่นๆนั้นก็อาจจะดังอยู่เช่นกันครับ เพราะว่าลายที่เราเห็นนั้นมันเป็นลายสปอร์ตนะครับ เรียกว่าลายอาสมมาตรแล้วกันเนาะ เพราะว่าสองฝั่งนี้ลายจะไม่เหมือนกันเลยนะครับร่องตรงกลางขนาดใหญ่นี้ก็คือร่องรีดน้ำนะครับสำหรับรีดน้ำโดยเฉพาะเลย แล้วก็นี่ลวดลายของเขาถ้าผมเรียกก็คือผมจะเรียกว่าลายซามูไรนะครับร่องรีดน้ำขนาดใหญ่นะ เอาไว้รีดน้ำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะไว้แบบสำหรับรับแรงเวลาเราเข้าโค้งนะครับสำหรับค่า tread wear นะครับ tread wear จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ เรียกว่าค่อนไปทางนุ่มครับ traction อยู่ A temp อยู่ A นะครับอ่าถือว่าดีเลยนะสำหรับใครที่ซื้อไปบรรทุกด้วยก็เหมาะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้บรรทุกได้อยู่ที่ พันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลต่อเส้นครับ แต่ว่าเราต้องเติมลมที่สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเก้า พี เอส ไอ ครับสำหรับแก้มยางนะครับ ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกัน แก้มยางก็จะปั๊มตา Lenso D หนึ่ง S P เลยนะครับ แก้มยางก็จะค่อนข้างเรียบๆกันนิดนึงนะครับ ตามสไตล์ยางสปอร์ตนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผมจะให้ทุกท่านได้รับฟังในวันนี้